วันนี้เราจะมาพูดถึงพิธีกรรมของญี่ปุ่นนะครับ นั่นก็คือ พิธีโคโดกุ ที่รวบรวมสัตว์มีพิษให้สู้กันจนเหลือเพียงหนึ่งเดียว เพื่อสาปแช่งผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย โคโดกุนั้นเป็นพิธีกรรมที่แบกรับความอาฆาตที่แรงที่สุด พิธีกรรมนี้โด่งดังเรื่องของการสาปแช่ง รับอิทธิพลมาจากวิชาเตาของประเทศจีนอีกทีหนึ่ง พิธีกรรมนี้ค่อนข้างร้ายกาจ เพราะนอกจากจะใช้ในการสาปแช่งทำให้อีกฝ่ายสูญสิ้นทรัพย์สินและความสุขในชีวิต และยังมาสร้างความเจ็บปวดจนตายอย่างทรมานได้ วิธีประกอบพิธีนะครับ สามารถทำได้ง่าย เพียงแค่จับสัตว์ชนิดต่างๆ มาขังรวมกันในภาชนะที่ปิดมิดชิด แล้วรอเวลาให้ฆ่าฟันแย่งชิงชีวิตกันไปเรื่อยๆ เพื่อความอยู่รอดของตัวเองจนเหลือผู้ชนะเพียงตัวเดียว แต่อยากให้ผลลัพธ์ของคำสาปแช่งนั้นออกมาร้ายแรง สัตว์ที่จับมานั้นจะต้องเป็นสัตว์ที่มีพิษเท่านั้นนะครับ ตัวที่เหลือนั้นจะเชื่อว่า ตัวสุดท้ายนั้นจะกลายเป็นปีศาจ และมีพิษร้ายแรงที่สุด เขาจะได้รับการถ่ายทอดพิษจากตัวอื่นๆต่อกันมา และเป็นสัตว์ตัวที่จะเหมาะนำมาทำพิธีกรรมโคโดกุเพื่อสาปแช่งศัตรู เนื่องจากมันเต็มไปด้วยจิตอาฆาตและความชั่วร้ายอย่างมากจากการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดนั่นเอง จะบอกว่าสิ่งสำคัญในการประกอบพิธีหลักๆ นี่คือการเตรียมสิ่งที่มีจิตมุ่งร้ายที่สุดเพื่อนำไป <coughs> ขอโทษนะครับ เพื่อนำมาทำพิธีก็ไม่ผิด ตามหลักแล้วเราสามารถใส่สิ่งมีชีวิตลงไปได้ทุกชนิด แม้แต่มนุษย์ก็ตาม วิธีการสาปแช่งสุดสะพรึงจากสัตว์ที่รอดชีวิตนั้น กรรมวิธีในการใช้สัตว์ตัวสุดท้ายจากโคโดกุเพื่อสาปแช่งผู้อื่นนั้น ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์หลักของผู้ตัว ขอโทษนะครับ ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของตัวผู้ก่อพิธีนั่นเอง ไม่ว่าจะนำไปย่างไฟและบดจนเป็นผงมาผสมกับพิษอื่นๆเพื่อเพิ่มอานุภาพหลายเท่า หรือไม่ก็นำผงที่ได้ใส่ลงไปในอาหาร แล้วนำไปให้ผู้ที่อยากสาปแช่งกิน เพื่อให้วิญญาณร้ายของสัตว์ตัวสุดท้ายเข้าสิงร่างของอีกฝ่าย จนได้รับความทรมานแสนสาหัส อีกวิธีที่นิยมกันมากที่สุดก็คือ นำเจ้าสัตว์ตัวนั้น มาปลุกเสกคาถาอาคม แล้วก็จะกลายเป็นทาสรับใช้คอยทำตามคำสั่งของผู้ปลุกเสกนั่นเองนะครับผม และอีกวิธีค่อนข้างสยดสยองนิดหน่อยนะครับ ถ้าหากว่ากินเจ้าสัตว์ประหลาดตัวสุดท้ายเข้าไป จะทำให้เป็นอมตะ และมีพลังเพิ่มมากขึ้นและฟื้นฟูบาดแผลร้ายแรงจนหายดีได้ คนในสมัยก่อนต่างหวาดกลัวโคโดกุจนมีเรื่องราวบันทึกอยู่หลายเรื่อง เคยมีคนไปท่องเที่ยวพักแรมในระหว่างที่กินปลา ก็รู้สึกว่าปลานั้นมีรสชาติแปลกๆ จึงรีบสวดมนต์ แล้วคราวนี้พอแหวกเนื้อปลากลับพบแมงมุมอยู่ข้างใน คำสาปแช่งร้ายแรงเท่าใด ความเสี่ยงก็ร้ายแรงเท่านั้นนะครับ แม้แต่โคโดกุจะเป็นพิธีที่มีผลลัพธ์ดีมากในด้านการสาปแช่ง แต่มันก็เป็นเพียงความเสี่ยงผู้ต่อขอโทษนะครับ ต่อผู้ประกอบพิธีสูงมากเช่นกัน เพราะพิธีกรรมนี้สามารถทำลายลงได้ง่ายๆพอกับวิธีสร้างนั่นเอง เนื่องจากเชื่อกันว่าเป็นการใช้วิญญาณร้ายอันเป็นส่วนสำคัญในการสาปแช่งผู้อื่น สิ่งนี้จึงแพ้บทสวดทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นคาถาสะท้อนคำสาป บทสวดต่างๆของพระ แม้กระทั่งยันต์ก็สามารถปกป้องคุ้มครองหรือทำลายพิธีลงได้ แต่เดิมนั้นจุดสิ้นสุดของคำสาปแช่งนี้ไม่ได้ส่งให้คนอื่นต่อไปเรื่อยๆ แต่เป็นความตายของคนที่ทำพิธีขึ้นมาต่างหาก เนื่องจากเป็นคนที่เอาสัตว์พวกนั้นไปอยู่ในภาชนะเดียวกันจนทำให้มันต้องฆ่ากันเอง เพื่อมีชีวิตรอด วิญญาณร้ายพวกนั้นจึงได้แค้นคนสร้างคำสาปมากที่สุด ทำให้เวลาคำสาปย้อนเข้าตัวเองไม่ว่าจะเป็นด้วยปัจจัยอย่าง เจอคาถาสะท้อนหรือพิธีล่มก็ตาม คำสาปที่โดนนั้นจะเพิ่มขึ้นหลายเท่าจนทำให้ผู้ประกอบพิธีนั้นต้องพบกับจุดจบอย่างน่าสยดสยอง โอเคก็จบลงแล้วนะครับผมสำหรับ พิธีสาปแช่งโคโดกุของญี่ปุ่น ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ถ้า ชอบก็ ฝากกดไลค์ฝากกดซับด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบขอบคุณครับ